บางซื่อครับ เดินทางครับ เราจะไปงาน Meet and Greet รุด กุลลิทกันนะจ๊ะ ที่สามย่านมิตรทาวน์ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่ามันจะคึกคักขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆว่ากุลิตเนี่ยจะสุดยอดขนาดไหน อ๋อ ทางเดินตรงนี้ไงที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันน่ะ ที่มันเหมือนอวกาศอ่ะ โคตรเท่เลย รีบเดินก่อน น่าจะถึงคนสุดท้ายในงานแล้วคนอื่นเขาถึงกันหมดแล้ว นั่งรถไฟฟ้าโคตรนาน เฮ้ยแต่ทางนี้เท่จริงว่ะ เดี๋ยวไปลงทะเบียน พี่แบงค์กีกไนท์รออยู่ เจดำถึงตั้งนานแล้ว สัมภาษณ์กุลิตไปแล้ว พี่กุ๊กถึงแล้ว พ่อวันลบถึงแล้ว ปาล์มวาทะถึงแล้ว น้องพลอยเรื่องของพลอยถึงแล้ว เขาถึงกันหมดแล้ว เหลือกูเนี่ย ยังไม่ถึง ช้าซะอย่างนั้น ถึงงานแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงเจ๊ดำ กลับไปกุ๊กแล้ว โอ้งานใหญ่มาก ดูเลย ดูเลย นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เริ่มปวดไหล่แล้ว
นี่ไง นี่ไง อยู่ข้างบน
ขอถ่ายรูป
เหรอ
นี่วิ่งก่อนเลยรูปเลย
โอ้
โอ้งานเพียบงานใหญ่มากเดี๋ยวต้องเป็น
ไม่แต่ คนหมั่นไส้เยอะ เอาวันนี้อยู่เราสองคน
ครับผม
เขาให้เรามาเล่นโชว์ไง
ใช่
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นงานของ FC Online The Moment RuudGullit ครับร่วมมือกับหลายภาคส่วนนี่
เพียบ
อาจจะเป็น ChelseaBlueStore นะมี
คนเพียบเลย คนเพียบเลย
แล้วก็มี IAMLegendTHAILAND
เดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อน พี่เกลดีครับ สวัสดีครับ เพิ่งมาครับ เพิ่งมาครับ เดี๋ยวลงทะเบียนก่อน แจ๊บสวัสดีครับ ทาย แต่ไม่ตัด เดี๋ยวค่อยตัดทีเดียว ป๋าสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใจดังไฟสูง
โอ้ย สวัสดีพี่ฟุ๊กสวัสดีพี่ โอ้ดีพี่สวัสดี
เป็นไงบ้างช่วงนี้สบายดีไหม
ดีพี่ดี สุขภาพดีพี่
บางทีการทำงานพวกนี้ก็ต้องฝึกที่เรียนรู้เรื่องที่จะมีมารยาทกับผู้ใหญ่นะ
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเป็นเด็กแล้วไม่มีมารยาทอย่าไปอยู่ยาก
ใช่เลย
ในวงการนี้อ่ะไป
มึงอยู่ไม่ได้หรอกวงการนี้
ไปเดี๋ยวพี่อ้น
มึงเลย
ฝากเพจหน่อยแล้วเพจตัวเองนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่อ้น ตอนนี้ใช้ชื่อ โอปอออินเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ OPOL แล้วก็ All in ALLIN
คือพูดตรงไอ้เพจนั้นนะ ถ้าคุณดูอยู่นะ มึงไปแฮกเดอะนัทซัดบนแม็กอะไรก็ได้
เดี๋ยวกูจะไม่เหลืออะไรแล้วได้ไอ้เหี้ยทีเนี้ย
มึงไปแฮกแฟนผีไร้ขนก็ได้
ไม่ต้องสิ ไม่ต้องสิ อย่ายุ่งเลย ยอดยิ่งไม่ดีอยู่ ฝากช่องหน่อยฮะ ฝากช่องไม่ใช่ฝากเลย
ฝากช่องก็ทำไมอ่ะก็ฝากทำไมแล้วจะใครจะทำอ่ะก็ทำไปเองที่มาฝากทำไมช่องอ่ะ
ไม่ใช่ให้ฝากช่องเรา
ไม่ต้องฝากคนตามเยอะแล้วเบื่อ
โอ้ยโด่งดังซะแล้วอ่ะทำไมไปโด่งดังอย่างนั้นน่ะ
โอ้โหเอ้ย จบนะ
สบายใจแล้ว
เราชอบเป็นคนเกลียดกูเนี่ยเราเนี่ย
เฮ้ยน่ามันเป็นกิมมิค
โอเค
คุณลิตมาแล้ว นี่ เอาใกล้ๆตรงนี้ก่อนเลย นี่เลย ตัวจริงเสียงจริงตำนานบัลลงดอร์ทุกคน ใกล้ๆเลย ดูดิดูดิดูดิ ตำนานของจริงขอบอก ตอนนี้เขากำลังประมูล เสื้อ ลายเซ็น รุดกุลิตเป็นภาษาไทย ไอ้โกยมึงพูดอะไรอ่ะ
4ครับ 20,000 บาท
ตอนนี้ 20,000 บาทแล้วนะ
20,000 บาทนับ2ครับ
จะมีใครเพิ่มไหม
20,000 บาทนับ1ครับ20,000 บาทครับผม
เรียบร้อยจบแล้ว ราคาประมูล 20,000 บาทครับ เสื้อรุดกุลิตพร้อมลายเซ็น เป็นภาษาไทยด้วยนะสกรีนอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวรับจากรุดกุลิตดีกว่า
สุดยอด
โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันประมูลนะครับ
โอ้นี่ปีที่ชูถ้วย
กำลังจะไปเซ็นแล้ว
ยิ่งใหญ่จริงนะปีนั้นเสียดายเกิดไม่ทันดู
ดูดิ
ผมดูทั้งรอบรองรอบชิง
เกิดมาก็
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สุดยอด
นะฮะ
เดี๋ยวพี่แบงค์จะให้กุลิตตีบวกตัวเอง
นี่ใส่เสื้ออะไรดำมาเนี่ย
นี่จะเป็นเสื้อแบบเขาเรียกบล็อกคอนะบล็อกคอ
ไม่ใช่เสื้อบอล
ไม่เป็นไรเลย
มันเป็นเสื้อบอล
อ๋อคอนเทนต์
เป็นแบรนด์
เดี๋ยวดูว่าติดหรือเปล่า
ใช่ มัทเทอุสแตกไปแล้วหนึ่งคน
รวยง่าย
แพงมากด้วยอันนั้นนะ
ใช่
อันนี้ก็ไม่ถูก
ใช่
อันนี้ก็ไม่ถูก
แล้วเดี๋ยวมาดูนี่พิธีกร
เป็นทีมงานของเอชไลน์นะคุณแบงค์กินไนท์ จะให้เขาตีบวกนะ เดี๋ยวคุณก็จะดูว่ามันจะแตกไหม
เดี๋ยวเขาจะกดให้ใช่ไหม
เขาจะกดให้จอ
เดี๋ยวบอกด้วยนะได้ใคร
ใช่ใช่
บอกด้วยได้ใคร
นี่ Is this you in the game?
ได้ใครวะ You do it. ได้ตัวเอง
เรารู้เอาแล้วรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องยังไง
You hope it's coming.
เฮ้ย
ปรบมือเชียร์อะไรเลย
ได้
ได้
รุดกุลลิตเหรอ
ติดตีบวกติด ตีบวกติด
อ้น The Voice นะฮะ
แฟนผีไร้ขนนะติดตามเขาได้
อ้น The Voice 2หรือ3มะ
ไม่รู้เลยแก่แล้วน่าจะรุ่นนั้นนะ
2นะ
ใช่ แฟนผี
เนี่ยทุกคนที่เราเห็นอยู่เนี่ย ใหญ่สุดใน FC ออนไลน์
ครับ
พี่เกียร์ครับ นี่คนที่ทำให้เกมสนุกยิ่งขึ้นทำให้กิจกรรมน่าติดตามยิ่งขึ้น และเป็นคนใจป้ำมากๆ จัดกิจกรรมที่ไหนแจกอย่างเดียว ปีนี้แจกอะไรอีกพี่เกียร์ มีอะไร exclusive อีกไหม
เลย Q1 Q1 Q2 จะมี collab เท่ๆมาอีกครับ
เอาอีกแล้ว
ก็เตรียมตัวรอชมได้เลย
แล้วแฮชแท็กลิงลมเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงไหมเอางี้ดีกว่า เรือจ้างแห่งวงการ
กำลังประมวลผลอยู่ว่าจะเอามาดีไหม
เพราะ
ก็เดี๋ยวอาจจะมีถามน้องๆอีกทีหนึ่งครับ
เรียบร้อย มาขึ้นรถไฟฟ้าที่บางซื่อแล้ว กลับรังสิตจ้ะ เจอกุลิตแล้ว ตัวจริงรุดกุลิต น่ารักมากเลยนะ เขา friendly มากเลย เขาคุยสนุกมาก แล้วก็ตลกด้วย จำได้ป่ะ ตอนที่พี่อ้นถ่ายกุลิตอ่ะ ที่เขาเดินออกมาครั้งแรกอ่ะ ที่คนล้อมเขาตลอด คนล้อมเขาจนแบบเดินเข้างานไปเลย เขาแบบเอามือถือมาถ่ายคนตลอดเลยนะ เขาก็คงดีใจแต่โอ้โห ทำไมมาที่นี่แล้วคนแบบ เยอะมาก คนกรี๊ดกร๊าดเขาเยอะมากอะไร ดูลายเซ็นกุลิตอีกรอบ โอเคเลย แต่พี่อ้นให้เซ็นรูปนะ เพราะเสื้อที่ FC ออนไลน์เขาแจกมันสวยมากเว้ย อย่าเอาไปใส่ ไม่อยากให้กุลิตเซ็น โอเค กลับบ้านกันดีกว่า ไปหาแมวแมวรอเลย
เพชร พี่ทอง น้องพลอย น้องพลอย มานี่ ตะหวาน พี่ตัง พี่ตังห่างกุดจุกจุก แม่นวล รู้จักรุดกุลิตไหม รู้จักไหมรู้จักรุดกุลิตไหม รู้จักรุดกุลิตไหม เพชร เพชรรู้จักรุดกุลิตไหมลูก ปิดคลิปให้พ่อหน่อยเพชรกระตังเร็ว บอกให้ทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย บอกให้ทุกคนช่วยกันกด sub กดติดตาม ใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วย เข้าใจไหม